เอาต่อกันเลยครับผม
อ่ะ สาวๆชูมือนิดนึง พร้อมนะพร้อมนะ เพลงนี้จะมอบให้กับ สาวๆที่น่ารักด้านหน้าเวที
2 3 4 5ไป
การร้องไม่เน้นเน้นการเต้น
ใจดีใจนี้แน่นอนใจดีใจนี้แน่นอนพี่ไม่หลอกน้องมาอ่อนเลยนะจะรักจนชั่วชีวะจะรักจนชั่วชีวะสุดปรารถนาน้องมาเคียงข้างจะไม่รักใครคนไหนอีกเลยจะไม่รักใครคนไหนอีกเลย โอ้ผู้สาวซำน้อยเจ้างามเลือดลอยเนียนลอยมีแฟนหรือยัง14
อายุเท่าไหร่จ๊ะ
15คนตาน่ารักน่าชังเป็นบุญมาลังที่มาได้เจอน้องคุณ มาผู้สาวซำน้อยได้แต่เฝ้าคอยเมียมองเดินละมุนใจนี้พี่กลัวจะไม่มีบุญให้ได้แม่คุณเป็นแฟนคงแสนเศร้าแต่เอาเถอะ โอ้ยระวังคนงามระวังโอ้ยคนงามอย่าสิตาไม่ฮอดเรื่องช้างสิได้บ่สิได้บ่สิไม่ถามเจ้าเจ้าพอเจ้าสิว่าจังใดไอ้มีใจที่นั่นตามฝันนั้นบ่นั้นให้พร้อมเบิดสู้ยางห่วงสายกันกันนี่เดียวใจดีใจนี้แน่นอนใจดีใจนี้แน่นอนพี่ไม่หลอกน้องมาอ่อนเลยนะจะรักจนชั่วชีวะจะรักจนชั่วชีวะสุดปรารถนาน้องมาเคียงกันจะไม่รักใครคนไหนอีกเลยจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลย ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับผม
สุดยอดมากนะครับผม
เดี๋ยว
ขอบายมืออีกรอบนึง
กลับบ้านนี่ไม่ต้องอาบน้ำกันแล้วเพราะผมอาบน้ำมาแล้ว
เดี๋ยว ฝันถึงเราได้แต่อย่าติ้งถึงเรานะ
ยังไงครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณครับ
จะพาไปอาบน้ำที่ไหนล่ะแม่
เชชูไม่มีครับเอารถน้ำเลยแม่
เออรดน้ำเลยเหรอ เอาน้ำมาขายใช่ไหม คุณได้ขายน้ำกับเขามาเด้อหนาเวทีข้อแห้งนะเด้อ
ครับพี่น้องคอแห้งครับพี่น้องคอแห้ง
นะครับผมแต่ก๊อกข้างหน้าสามก๊อกนี่กินไม่ได้นะจ๊ะ กินไม่ได้เลย
สู้ต่อไหมครับสู้ต่อไหม ถอดเสื้อเลยฮะถอดเสื้อเลยครับผม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นหมายถึงใครถอด
ถอดเช็ดเหงื่อครับผม
อ๋อ
ช่วงนี้
ครับ
เวลาที่ทุกคนรอคอย ใกล้จะถึงแล้วนะครับวันนี้ขออนุญาตเราสับเปลี่ยนนักดนตรีบนเวทีสักช่วงหนึ่งนะครับนะสักครู่หนึ่ง
ครับผม
ตอนนี้ศิลปินที่ทุกคนรอคอยเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็
ครับผม
สัมภาษณ์นะกับนักข่าวอยู่ด้านหลังนะครับก็รอสักครู่หนึ่งนะครับนะ
ครับผม นะฮะ ยังไงฝากพวกเรา3คนไว้ด้วยนะครับกับโปรเจกต์พิเศษนะครับไหทองคำรำวงสามชา นะครับ
โอ้ผู้จัดการนี่ขยันขอเพลงจริงๆเลย
ผมคิดว่าเมื่อกี้ที่เราเล่นมันยังไม่สุดผมขออีก2เพลงได้ไหมครับ
สองเพลงใช่ไหม
อีก 2 เพลงนะ
อ่ะบอกว่าศิลปินจะไม่มีอะไรหรอก
อีก2เพลงไหมฮะ
เดี๋ยวรอเราคุยลำไยสักครู่หนึ่งตอนนี้กำลังสัมภาษณ์นักข่าวอยู่นะสัมภาษณ์นักข่าวอยู่ด้านหลังเวทีนะครับทุกคนได้พบเจอกันอย่างแน่นอน
เดี๋ยวครับพี่ชายครับผม
ครับผม
เสื้อแดงเสื้อขาวครับทางนี้เรียกร้องครับ
ฮะ
ว่าจังไหนครับ
อ๋อยังไงจ้าที่รัก
โอ้โห
ที่รักจะเอาอะไรจากผมอ่ะ
ป้า
ใจเย็นครับผมอีกคนหนึ่งมุดเข้าไปใต้หลังเวทีเลย
ข้างในไม่มีอะไรกินนะครับผมก็ต้องมุดเข้าไปนะครับ
อย่าเข้าไป
นะครับ
ครับ
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณมากเลย
ตาหักสุขุสุขคนเลยนะครับผม
อย่าลืมนะครับสามช่าไหทองคำนะครับมีงานมีการที่ไหนเรียกร้องนะครับติดต่อกันได้นะครับผม
นะฮะ ครับผม ฝากพวกเรา3คนไปด้วยเนาะ
ขอฝาก
ขอบคุณครับ
นี่ขึ้นมาเนี่ยอย่างกับลิงเลยนะเราสามคนนะ
ใช่ครับผมนะ
เจียวจ้าวกันไปหมดขอบคุณนะขอบคุณนะน้ำรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะครับขอบคุณทุกคนด้วย
วันนี้ถือว่ามาเล่นน้ำสงกรานต์กับพี่ๆน้องๆแล้วกันนะครับผม
ครับผมตอนนี้โชคแล้วนะครับเปียกไปจนถึง
ถือซะว่าเป็นปาร์ตี้โฟม
ตรงนี้ใช่ไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
เบอร์แตกสวดสวดทั้งพุ่น
อย่างนี้เหรอฮะ
เดี๋ยว
พวกเธอบายพี่เราเบาๆนะ เดี๋ยวพี่เราจะถลอก
ตรงนี้อยากเดี๋ยวตรงนี้เขาบอกว่า
ครับ
อยากดูเอวสามหนุ่มของไหทองคำหน่อยได้ไหม
นี่
เดี๋ยวครับผมขอถามอีกอย่างหนึ่งฮะ
ฮะ
ครับ
อยากดูแบบยืนหรืออยากดูแบบนั่งครับ
โอ้โห ทั้งสองท่าเลยเหรอ
แบบนอนด้วยได้ไหม เฮ้ยพวกเจ้าสาวลำลูกกาไม่ค่อยเลือกเลยนะ
อยากดูแบบนอนเหรอ
เอางี้ เดี๋ยวเราจัดเพลงโชว์เอวของดีของไหทองคำให้แฟนๆได้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะ
ได้เลยครับพี่ชาย
ครับ
เอาทางนี้เรียกร้องกันมากทางนู้นเป็นยังไงครับผมเรียกร้องไม่เอ่ย
อยากดูไหมอยากดูไหม โอ้ซุ่มผู้บ่าหำตัวนี้
เอาละสิ เดี๋ยวปรึกษานักดนตรีแป๊บหนึ่งมีเพลงอะไรที่โชว์เอวหน่อย <laughs> ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยไอ้ใจ
อะไรนะ